ชีวิตภาคสอง
ใครวะเนี่ย
ทำไมจุดแมปมันบั๊กอะ
ของปืน ของปืนหนึ่งนินจา
ของปืน
เดี๋ยวถ้าเราเกิดบนเราจะเข้าขวานะครับถ้าเราเกิดล่างเราเข้าซ้าย ไอแมป2ครับ
แมปสองผมอัพดึงมันรีบดึงพี่ดีเข้าโซนดีกว่าวะ
ปืนหนึ่งนินจา
ห้องปืนหนึ่งนินจา
บนขวาใช่ไหม
เจอกลางกูสัตว์ปืนไอ้เหี้ย
ผมว่าทำไมแม่งไม่พูดผมแม่งปิดไมค์สัตว์เอ้ย เมื่อกี้ผมก็เรียกไอ้กรไม่มาทีว่าแม่งเอ้ยไม่ยอมมาทีเรียกตั้งนาน
เอ็มออกปะนะ
เลย
มันออกปะนะ ไม่ออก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 
เฮ้ยใครจะกลัวเราตอนนี้
รีซอง แครี่สกุลมอน
ดิดปืนแล้วดิดปืนแล้วปืนล่างดิดแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ซ้ายซ้ายซ้าย
ออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อน
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
รีพับแล้ว
ปืนอยู่
ปลดพระแล้ว
เฟดแล้ว
เฮ้ยติด
จุงกีเก็บสามได้เก็บเลยนะจังหวะแรกอ่ะ
มีได้แดง ได้แล้ว
ไอ้เหี้ยปืนถมหลังกันแม่สัตว์เลย
อ๋อ
ปลดปืนแล้วปลดปืนแล้ว
ฟ้ากลางได้ป่ะแบ็คทูไว้อ่ะฟ้ากลางอ่ะ
ได้ครับได้ครับ
มีนินจาตามมาตัว
โอ้ยเฮียเอ้ย
นินจาตาม
ฟ้าฟ้า
มาแล้วครับมาแล้ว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 
ก็โหผมไม่ได้มันป่วนผมเก็บบอลไม่ได้
เก็บกลางเก็บกลางจุงกิบอลว่างบอลว่าง เราเคลียร์บ้านก่อนใจเย็นใจเย็นบ้านเยอะบ้านเยอะตั้งเอาตั้งตัวเราก่อน
เฟด โอเค
จุงกิได้ป่ะบอลสามบอลกลางได้ป่ะเก็บมาเร็ว
นี่ผมกำลังเก็บ โดนเสร็จ
ปลดปืนแล้วปลดปืนแล้ว
โอ้โหแม่ง
ตัดปืนเฮีย
ครับ
ครับผมครับผมครับผม
ปลดแมวปลดแมวปลดแมว
โดนอะไรเอ่ยแล้ว
ยิงอยู่ครับยิงอยู่
เฟดแล้วเฟดแล้ว
มันเก็บบอลหมดแล้วจานไม่ได้ว่ะไม่ได้บอลหมดจาน
ไม่เป็นไรมันยังไม่ได้ป่วนไปจุงกิถ้ามันได้บอลน้อยกว่าเราก็โอเคอยู่ป่วนไปป่วนไป
อุ้ยอุ้ยผมติดที่อะไรเนี่ยติดสโตนเหรอ
สโตนสโตนสโตน
แครี่
บอลเขียวได้ปะบอลเขียวได้ปะ
เฟด
สวย
นินจาใบนินจา ทำลายนินจา
ยิงอยู่ยิงอยู่
ติดกูติดกูติด
เฟด
ที่อะไรเนี่ยสัตว์เลย
แครี่ดอดอ
เฮ้ยเข้าบอลไหน เล่น
ใครได้ใครเก็บเหลืองมาเก็บเองนี่หว่าเดี๋ยวหลบให้เดี๋ยวหลบให้เอาบอล
เฟลี่ตอดอ
ผมตาย
ผมตายอาจารย์
อากุมอนอยู่ไหนเนี่ยเฟด
อยู่นี่ครับอยู่ในวัดอยู่ที่วัด
เฟดแล้วกัน
ปลดปืนแล้วปลด
มีทอง
รีบัฟได้ปะรีบัฟ
กำลังอีกนิดนึงดีแล้ว
โอเคโอเค
รีเฮีย
ก๊อปแมวนะครับ
ยิงเลยยิงเลยยิงเลยโอเค
ไม่จะตกไม่จะตกไม่จะตก
โอเคโอเคโอเค ตกไหมตกไหม
ดูไอ้นี่
ผมโดนเสก
นี่ส่งบอลนะส่งบอลนะมันบอลสโตนเดี๋ยวยืนหลบให้ส่งบอล
นี่ดูกันอ๋อ92
มันจ้ามันตกหมดจ้ามันตกหมดจ้ามันตกหมดสกิปมันจะเปลี่ยนมันไหม
เก็บเลยเก็บเลย เก็บเลยรีส่งบอลนะอยู่ข้างนอกเดี๋ยว
92เอง
เดี๋ยวหลบสโตนให้
เฮ้ยทำไมใบไม่ติดวะติดละใบมาละใบ
ยิงอยู่ครับยิงอยู่
โอ้โหปืนไอ้สัตว์
เฟด
ก่อนถ้าบอลตกช่วยมาซ้อนตรงกลางเลยครับ
แคลรี่
ถ้าบอลตก
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วครับมาช่วยแล้ว
มันโอเคโอเคโอ้บนฟ้าโอเคสวยเค้กสวย
เก็บได้แล้วยืนบวกตรงกลางไปเลยครับไม่ต้องสนใจ
แอนเค้กวะเนี่ย
เล่นปิดเล่นปิด
เฟด
ใครได้บอลมาจุงจีได้ปะหรือใครได้
ได้ผมได้บนฟ้ามา
โอเค
มาหนึ่งไปแล้ว
โอ้ยตาย ปืนมันไม่มีอะไรเล่นแล้วนะ
ไปเลยครับลุยลุยลุยบวกบวกฆ่ามันฆ่ามัน
ผมไม่มีมานาเล่น
ตายเกินไหม
ทำไมจุงกีบอกเพื่อนที่ไปตายอ่ะใสแคลรี่มาแล้วนี่จ้า
ปลดนินจาแล้วนินจาตัวแล้ว
กันสโตนนี่เสร็จแล้วมีนินจาอยู่ปุโปโปมาแล้ว
ดินแล้วนินจาดินแล้ว
ใบมาละใบมาละใบมาละดีไปเลยไม่เล่นหมาก็สบายหน่อยเฟด
ไอ้เหี้ย
แคลรี่อะจ๊ะ
นี่มันทำไมมันขุดอยู่วะเนี่ยไอ้เหี้ยทำไมมันตัวมันไม่โผล่แล้วนินจาเนี่ย
นั่นดิขุดเหมือนกันทำไมไม่ค่อยโผล่
ผมปนกลางนะ
มาแล้วเนี่ยใบมาละ
สวยสวยปลดได้หมดปลดได้หมด
ปลดพระแล้วปลดพระแล้ว
โอเคครับ
ส่งอยู่